ด้วยค้อนศักดิ์สิทธิ์ Excalibur จ้าด้วยค้อนนี้จะนำมาซึ่งความผาสุกและคนเล่นจะไม่หัวร้อน เอาเลยครับผมสวัสดีคุณผู้ชมครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม
Getting Over It with Bennett.
สำหรับเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่มีคุณผู้ชมเนี่ยทางบ้านแนะนำมาครับผม ซึ่งบอกเลยว่าระดับผมเนี่ยเกมแค่เนี่ย ผมเคลียร์ได้อย่างแน่นอนโอ้โห บ้านะไม่เห็นมันจะยากอะไรเลยวะช่ำชองเหมือนเรียนมา โอเคโอ้โห การหมุน ระดับนี้นี่มันคือระดับปรมาอาจารย์ชัดๆเลย เฮ้ยขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป นั่นแหละสวย <laughs> มึงควงอะไรของมึงโอเค โอเคโอเคมันยังบ้าพลังอยู่ไงถึงเริ่มต้น <laughs> เดี๋ยวเล่นไปสักพักว่าหัวล้อได้เลยโอเค เหมือนว่าด้านบนจะติดนะติดไม้พาย ไปทุกคนขอให้ทุกคนเชื่อมันขอให้ทุกคนเชื่อมันขึ้นไปอ้าว บ้านะ บ้านะนี่เราจะมาจอดแค่ตรงนี้เองเหรอเนี่ยเฮ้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 ยได้อยู่นะได้อยู่นะทำเป็นเล่นไปใช้เมาส์บังคับยากจังวะ อ่ะ เฮ้ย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  ด้วยค้อนศักดิ์สิทธิ์ Excalibur นิดนึงอ้าวเกมนี้แม่งยากอยู่นะ พี่ครับทำไมคุณพี่เด้งไกลขนาดนี้ล่ะครับ ว้าวโอ้ยติดนานมาก นะ ส่วนเมื่อกี้นี่ติดไป5 นาทีกว่าทุกคน ใจเย็น เฮ้ย จะบ้าเหรอตัวเธอ ทำไมลงมาขนาดนี้ล่ะขึ้นไม่ใช่ง่ายเลยนะโอ้ยมึงช่วยออกจากไข่ได้ไหมเนี่ยฮะแล้วก็ ตอนนั้น แล้วกูจะขึ้นไปไงล่ะ เดี๋ยวนะนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละเดี๋ยวต้องไปทางไหนอะ ขึ้นขึ้น โอ้ยอยากจะบ้าตาย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนี่ไงมันต้องค่อยๆควบคุม โอเคถ้าทุกคนใจเย็นมันก็จะมีหลักการอยู่นะค่อยๆค่อยๆโอ้โหในที่สุดผมก็เข้าใจ บอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยผมเคลียร์ได้จริงๆนะเนี่ย ขนาดเกมแม่ไก่หัวร้อนผมยังเคลียร์มาแล้วเลย นี่ไง โอ้ย แล้วกูจะขึ้นไปยังไงวะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวกูไม่เข้าใจ โอ้ย กูไม่อยากลวกไปแล้วเฮ้ย ฮัลโหล มึงจะให้กูขึ้นไปยังไงนี่แหละกระทุ้งกระทุ้ง โอ้ แม่งเฮ้ยคนบ้าอะไรฉลาดขนาดนี้เนี่ย เลิกเป็นยูทูบเบอร์แล้วไปเป็นนักวิทยาศาสตร์ดีกว่าดูท่าจะลุ่ง <laughs> ลุงบ้านแก่สิเดี๋ยวนะ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ no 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 ใจเย็นใจเย็นค่อยๆไปค่อยๆไปนั่นแหละ no แล้วจะขึ้นไงล่ะ ฮะไอ้ท่อนี่ไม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 ่ กูไม่ไหวแล้ว ผมเชื่อว่าที่ไหนสักแห่งในหัวใจของทุกคนมีดาบเอ็กคาลิเบอร์ซ่อนอยู่ ดาบเอ็กคาลิเบอร์แห่งความพยายาม ตราบใดที่ทุกคนไม่ทิ้งเอ็กคาลิเบอร์ภายในหัวใจ มันจะต้องพาทุกคนไปถึงฝั่งฝันได้อย่างแน่นอนด้วยเอ็กคาลิเบอร์ของผม ผมจะต้องไปถึงฝั่งฝันได้อย่างแน่นอน โอ้ย อ๋อ เอ็กคาลิเบอร์ในหัวใจกูอยากจะโยนทิ้งเหลือเกินเกมนี้มันโคตรหัวร้อนเลย นะ แล้วผมเป็นคนที่แบบใช้เมาส์ไม่เก่งด้วยไง โอเคสวย สวยเลยสวยเลยสวยเลยต้องใจเย็นอ่ะต้องใจเย็นอ่ะ ต้องใจ แล้วจะกระโดดทำไมอะไรวะกว่าจะขึ้นไปเมื่อกี้นี่คือนานมากบางทีแบบค้อนเอ็กคาลิเบอร์ผมมันไปโดนกำแพงอ่ะมันกลายเป็นดันกำแพงซะแรงอ่ะ เดี๋ยว ทุกการเคลื่อนไหวนี่จะต้องแบบคิดอ่ะ ต้องใจเย็นแล้วขึ้นมานั่นแหละสวย โอ้ โอเค นะ ต้องมีวิธีขึ้นง่ายๆกว่านี้ดิ โอ้ยแม่ง โอ้ย ปึ๊บโอ้โห เข้าใจแล้วใช้ตรงเมื่อกี้เป็นจุดหมุน จำไว้เมมใส่สมองเอาไว้เลยตรงนี้ใจเย็น นั่นแหละมึงอะใจเย็นอย่างนั้นแหละ นะ มีจุด save ไหมเกมเนี้ยอย่ากระทุ้งผิดนะเว้ยไม่ไหวแล้วนะเว้ย นะ ไม่ ขอบคุณ เอาละแล้วกูจะขึ้นยังไงล่ะ ไม่ ต้องอาศัยแบบเกี่ยวเป็นจุดหมุนนะประมาณเนี้ย ไม่ แดงไปทำไม สวย กว่าจะกลับมาได้ สวย เดี๋ยว นิ่งไว้ นิ่งไว้นิ่งไว้ ขึ้นไปสวยอย่า ปั๊บ เตึ๊บตึ๊บใจเย็นใจเย็นใจเย็น วับมันไม่ขึ้นวะ แกคือดาบศักดิ์เอ้ยไม่ใช่แกคือค้อนศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่เหรอ ค้อนศักดิ์สิทธิ์ ค่อยๆกระตึบลงไป ค่อยๆกระตึบลงไป กระตึบลงไป เฮ้ยมันโห อ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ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 มาให้ไวมีแก้วน้ำด้วยเหรอจุด save หรือเปล่าวะกำลังจะไปแล้วกำลังจะไปแล้วแล้วก็เอื้อมไปถึงหรือเปล่าโอ้เยี่ยมไม่ถึง โอเคไม่เป็นไรใช้การเด้ง ฮึบอ่ะ อ้าวไม่ใช่จุด save ด้วยฮัลโหล แม่งเอ้ยจะดักกูสินะไอ้แก้วน้ำเมื่อกี้ โอ้ย โอ้ยไม่อย่าคือผมไม่กล้าแบบขยับแรงไงเพราะถ้าขยับแรงอะปิวล่วงแน่ทำไมคุณพี่ไม่ใช้ขาเดินครับพี่ อ๋อ นะ โอ้ no ขอบคุณที่ไม่ล่วงไกล no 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 เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละสวย สวย สวย สวยเอาไอ้เจ้ย โอ้โห โอ้ย จะเด้งทำไมอ่ะค้อนมันเป็นสปริงหรือไง ค้อนศักดิ์สิทธิ์หรือไงวะ แรงดีเหลือเกิน โอเค ได้ โอเคหน้าอีกมึงใจเย็นประมาณเนี้ยจุดหมุน สวย สวย สวยเอา แล้วกูจะขึ้นไปยังไง นะ ไม่ อย่าใจร้อนอย่าใจร้อน อย่าใจร้อน โอเคแล้วมึงจะไป นะแล้วตรงส่วนเมื่อกี้มันจะขึ้นไงวะ งี้หรือเปล่า เฮ้ย มันซ้อนหินกันน่ะ ใจเย็น โอเค โหน่าจะต้องแบบปั๊บปั๊บปั๊บไปเนี่ย นี่ไง โอ้ย ไม่ โอเค ตรงนี้หรือเปล่า ที่คิดไว้ตอนนี้คือจะใช้การเด้ง สวย สวยโคตร โอเค ประมาณนี้ก่อนไม่ไหวแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ